ระยะที่ผมส่องนะครับ ตรงนั้นเกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับพี่ นะครับ หลังคาโรงงานตรงนั้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นหัวมุมไหมครับ ตรงนั้นเลยครับผม ส่องโดยเจ้ากล้องตัวนี้เลยครับผม ของค่าย Discovery รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ms สี่สิบหกคูณสี่สิบสอง aoac นะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับผม ระยะส่องตัวนี้ได้ตั้งแต่ ห้า เมตร จนถึง สองร้อย เมตรเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลยครับ Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ๆ น้องจะเอาเจ้ากล้องตัวนี้มารีวิวให้ดูนะครับผม ของค่าย Discovery นะครับ ms สี่สิบหกคูณสี่สิบสอง aoac นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมีไฟในเส้นเล็งนะครับผม ไฟสองสีนะครับ เขียวแดงนะครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวน้องขออนุญาตรีวิวของแถมให้ดูก่อนนะครับผม ของแถมที่มาในกล่องนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยพี่ ท่อบังแสงนะครับ นะ ท่อบังแสงจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ด้านหน้านะพี่ ใส่ด้านหน้าอย่างนี้นะ ถอดฝากระดกออกนะครับ แล้วก็ยังมีฝากระดกด้านหน้าแถมมาให้นะครับผม ผ้าเช็ดเลนนะครับ ผ้าเช็ดเลนอย่างดีนะครับผม อย่างดีแถมไปให้นะครับ โลโก้แบรนด์ Discovery นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวไข set zero นะครับผม เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้ไข set zero ได้นะครับพี่ ขาจับนะครับ ตัวนี้เป็นคอท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ก็จะแถมเป็นอ่าขาคอท่อ ยี่สิบห้า มิล ราง สิบเอ็ด มิลแถมไปให้นะครับ ส่วนใครราง ยี่สิบ มิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับผม มีแถมไปให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เลยครับผม ไฟฉายคาดหัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าชอบมากๆนะครับ ไฟฉายคาดหัวตัวนี้เขาบอกคุ้มมากเลยของแถมนะอ่า ไฟฉายคาดหัวตัวนี้จะมีสายอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จอยู่ในกล่องเช่นกันนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับพี่นะ จะเล็กนะครับ น่ารักนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมมารีวิวเจ้ากล้องตัวนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ อ่า ตัว Discovery อ่า เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบปรับนอกนะครับพี่ ปรับนอกยังไง ก็แค่ดึงขึ้นมานะครับ หมุน อ่า พี่ปรับ ตัวนี้เป็นปรับขึ้นลงนะพี่ พอใจแค่ไหนพี่ก็กดลง ซ้ายขวาก็เหมือนกันครับ ดึงขึ้นปรับ แล้วก็กดลง แค่นั้นเองครับผม ส่วน set zero นะครับ set zero ก็ต้องไขตรงนี้นะพี่นะ ดึงออกมาได้ทั้งยวงเลยนะครับ ดึงเสร็จแล้วพี่จะล็อกเลขไหนตามใจพี่ พี่ก็กดลงแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะครับผม อ่าส่วนตรงนี้นะครับ ปรับซูมนะครับพี่ตัวนี้ปรับซูมนะครับ นี่ปรับซูมนะครับ แดงแต่สี่เท่าจนถึง สิบหกเท่านะครับพี่นี่นะครับมีเลขบอกนะทันสมัยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปรับหลาหน้านะครับ นี่ปรับหลาหน้านะพี่นะ ปรับหลาหน้า นี่นะครับได้ตั้งแต่ห้านะพี่นะ ห้าจนถึงสองร้อยนะครับ แล้วก็ไป infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมตัวนี้อ่าสวยงามมากนะครับผมให้ดูรอบๆก่อน นะสวยงามจริงๆนะพี่ และที่ขาดไม่ได้เลยนะพี่นะ ตัวปรับไฟครับนี่ปรับไฟตรงนี้นะครับพี่เดี๋ยวน้องจะลองเปิดให้ดูนะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ มีไฟในเส้นเล็งนะครับเห็นไหมไฟสีแดงพี่ อ่า แล้วก็มีไฟสีเขียวนะครับปรับความสว่างของสีไฟได้นะครับตัวนี้ นี่เลยครับคร่าวๆแล้วก็ตัวนี้ครับปรับ อ่าเขาเรียกระยะตานะครับ ถ้าใครสายตาสั้นสายตายาวก็ปรับปรับตาตรงนี้ได้นะพี่นะส่วนใครสายตาปกติก็ไม่ต้องปรับนะครับใช้งานได้เลยนะครับพี่ๆอ่านี่เลยครับผมใช้งานง่ายๆครับ ราคาจับต้องได้ พันปลายๆครับผมตัวนี้ ตัวนี้พันปลายๆนะครับ อ่า ระยะส่องตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ห้าเมตรจนถึงสองร้อยเมตรครับผมนะสายล่าใกล้ไกลได้หมดนะครับตัวนี้ อ่าก็ไม่มีอะไรมากนะพี่นะ กล้องเจ้า เอ็ม เอส ตัวนี้เล่นง่ายครับใช้งานง่าย สายล่ามือใหม่ก็ใช้ได้นะครับมีปรับหลาหน้าให้ด้วย อ่าก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะพี่นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ สำหรับวันนี้ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก ลาไปก่อนครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ